ศัลยกรรมเลเบียคืออะไรและใครควรทำบ้าง เลเบียนะคะ ถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็คือแคมเล็กที่มันยื่นออกมานั่นเองค่ะ ซึ่งในแต่ละคนก็จะมีลักษณะของแคมเล็กนะคะ ที่ไม่เหมือนกันเลย เหมือนกับหน้าตาของเราค่ะ ที่แม้กระทั่งเป็นแฝดไข่เดียวกันนะคะ ก็หน้าตาไม่เหมือนกัน การผ่าตัดเลเบียนะคะ ก็คือการผ่าตัดส่วนที่มันยื่นออกมาของแคมเล็กค่ะ ที่มันดูไม่สวยงามนะคะ พอมันยื่นออกมาเยอะเนาะมันก็มีการเสียดสีค่ะว่าเราจะทำกิจกรรมเช่นการเดิน การวิ่ง การปั่นจักรยาน การขี่ม้า หรือแม้กระทั่งการที่เรามีเซ็กส์มันก็ทำให้เกิดการเสียดสีค่ะ บางคนนะคะ เกิดเป็นในเรื่องของแผลได้เลย แล้วก็มีการติดเชื้อได้จากการที่มันมีการเสียดสีค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่มีความไม่มั่นใจนะคะ ในตรงเลเบียของตัวเองค่ะ ที่มันมีความไม่สวยงามหรือว่ามันยื่นออกมามากเกินไป อันนี้ก็คือต้องการความสวยงามเนาะอันดับที่2ก็คือสำหรับคนที่มีปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ เพราะว่าเลเบียที่มันยื่นออกมามากๆ มันก็จะทำให้มีการเสียดสีค่ะแล้วก็เจ็บ การผ่าตัดเลเบียนะคะ ข้อดีหนึ่งก็คือได้ลักษณะรูปลักษณ์นะคะของน้องสาวของเราที่มาดูดีขึ้นอันที่2นะคะ การผ่าตัดเลเบียค่ะ ก็ช่วยให้ลดการเสียดสีค่ะ จากตัวเลเบียที่มันยื่นออกมา เพิ่มความมั่นใจค่ะของผู้หญิงที่มีปัญหานะคะ การผ่าตัดเลเบียที่ Genitique Clinic ของเราค่ะ ก็จะมี 2 แบบนะคะ ก็คือเป็นการผ่าตัดโดยใช้เลเซอร์ค่ะ ก็จะเป็น Jenny Princess Labia ซึ่งการใช้เลเซอร์ค่ะ ก็จะทำให้แผลผ่าตัดบวมน้อยสมานกันเร็ว แล้วก็ลดโอกาสที่เกิดการเลือดออกค่ะ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น Jenny General Labia นะคะก็เป็นการผ่าตัดโดยใช้ใบมีดนะคะ ซึ่งการผ่าตัดโดยใช้ใบมีดค่ะ ก็เป็นการผ่าตัดที่เขาทำกันมานานแล้วนะคะ ข้อดีก็คือมันก็จะได้ความแบบเรียบคมของตัวแผล แต่ว่าก็อาจจะมีโอกาสที่แผลจะบวมนะคะ แล้วก็มีเลือดออกเยอะนั่นเองค่ะ หมอจะขอบอกก่อนเลยว่าการทำผ่าตัดเลเบียนะคะ ปกติก็จะใช้เวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมง แล้วแต่ความยากง่ายนะคะของแต่ละคน ในบางคนก็อาจใช้เวลาถึง 3 ชั่วโมงค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ภาวะที่มีเลเบียยื่นออกมาค่ะ มันมักจะมีตรงบริเวณหนังหุ้มคลิตอริสอะค่ะที่มันมาเชื่อมกันด้วยเนาะ หมอจะต้องทำการผ่าตัดบริเวณเลเบีย แล้วก็หนังหุ้มคลิตอริสนะคะไปพร้อมๆกันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะใช้เวลาการทำที่นานกว่า การผ่าตัดเลเบียหรือว่าหนังหุ้มคลิตอริสพวกนี้ค่ะ มันก็เป็นการผ่าตัดที่เป็นการผ่าตัดเล็กนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะคนไข้จะรู้สึกแค่เจ็บนะคะ ตอนที่หมอฉีดยาชาเท่านั้นเองค่ะ ก็จะต้องให้คนไข้งดสูบบุหรี่อย่างน้อย 2 สัปดาห์ก่อนแล้วก็หลังทำค่ะ แล้วก็งดทำในช่วงที่ใกล้จะมีประจำเดือนหรือว่ามีประจำเดือนอยู่นะคะ และในคนที่มีการทานวิตามินอยู่เป็นประจำนะคะ โดยเฉพาะพวกวิตามิน E วิตามิน C ว่าน้ำมันปลาค่ะ ที่อาจจะส่งผลนะคะ ในเรื่องของเวลาที่มีการผ่าตัดหรือมีแผลนะคะทำให้เลือดออกง่ายนะคะ จริงๆแล้วการผ่าตัดเลเบียนะคะเป็นหัตถการที่ไม่ได้เจ็บมากเลยนะคะคนไข้จะรู้สึกเจ็บแค่ประมาณวันถึง2วันเท่านั้นเองนะคะหลังผ่าคนไข้ก็จะลืมไปเลยค่ะว่าเราผ่าตัดมาอาจจะใช้ชีวิตประจำวันที่เหมือนปกติออกกำลังกายหรือว่าเดินแบบเร็วๆแรงๆนะคะซึ่งอาจจะมีผลให้แผลมันแยกหรือปริได้ค่ะและงดมีเพศสัมพันธ์อย่างน้อย6สัปดาห์หลังทำการผ่าตัดค่ะทุกคนสามารถที่จะเข้าห้องน้ำได้ตามปกติใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกตินะคะเพียงแต่ว่าหลังจากที่เราทำนะคะกิจวัตรอย่างนั้นเสร็จเนี่ยเราก็จะต้องรีบซับให้แห้งนะคะแล้วก็ทายาค่ะเพื่อไม่ให้แผลติดเชื้อค่ะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะที่มีปัญหาเลเบียยื่นนะคะย้วยรูปลักษณ์นะคะไม่สวยนะเราต้องการที่จะผ่าตัดเลเบียนะคะสามารถเข้ามาปรึกษาหมอหนึ่งได้ที่ Genitique Clinic ค่ะ